สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง APM AppleMan วันนี้จะมาพูดถึงนัดแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนแอสตันวิลล่าก่อนชมฝากกด Subscribe ด้วยครับ เริ่มเกมกันเลย วันนี้ขอเข้าแบบเข้าประเด็นเลย การเล่นของแมนซิในนัดเนี่ยนะ วันเนี้ย นิโก้กอนซาเลสก็ไม่ได้ลงนะ เพราะว่าไปเจ็บนัดที่เจอเบียร์เรียลนัดนี้ก็เลยเป็นทิจนี่ไรเดอร์เนี่ยเล่นเป็นกลางรับ ก็ทำให้แมนซีเนี่ย มี กองกลางที่ไปแทนไรเดอร์ตรงนั้นก็คือเบร์นาโดซิลวาแทนนะ จะเป็นแบบนี้แล้วส่วนวาดิโอก็ไปเล่นแบ็กซ้ายแทนนิโก้โอไลลี่ที่พักไปนะ น่าจะลงเยอะเกินแล้วก็ไม่ค่อยฟิตก็ประมาณนี้แผนวันนี้ก็เลยแปลกๆไปนิดหน่อย <coughs> ในการเล่นโดยที่ไม่มีกองกลางตัวรับที่แท้จริง ที่แท้จริงคือไงก็คือที่อยู่ holding ตรงนั้นเลยที่ รับบอลจากกองหลังพาบอลขึ้นไปนะ ไม่มี ไรเดอร์ถึงในรูปแผนนะเนี่ย จะเป็น กองกลางตัวรับ holding อะแต่ว่า หน้าที่เขาทำในวันนี้มัน ไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นนะไรเดอร์เขาเป็นสไตล์ที่แบบ วิ่งสอดขึ้นไป แล้ววันนี้ก็เช่นเคยเขาก็ <laughs> วิ่งสอดขึ้นไป วิ่งสอดขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็จะเป็นแบดาโดอะไรอย่างเงี้ยก็ลงมารับบอลแทนนะ แล้วการขึ้นเกมก็ขึ้นยากมาก เพราะว่าปกติจะเป็นนิโก้กอนซาเลสเนี่ยที่รับบอลแล้วก็ หาช่องถ่ายซ้ายถ่ายขวาแทง เลี้ยงขึ้นไปเองเงี้ย แต่วันนี้ไรเดอร์ไม่ได้ทำตรงนั้นนะไรเดอร์ก็คือรับบอลมาแปะซ้ายแปะขวานั่นแหละแต่ ไม่ได้พาบอลขึ้นข้างหน้าสัก เท่าไหร่วันนี้ ถือว่าเหมือนเขาเล่นได้แต่ว่าไม่ใช่ฟอร์มเขาเลยวันนี้สำหรับ ไรเดอร์ก็ถือว่าเป๊ปเขาน่าจะลองแผนนั่นแหละ แทนที่จะให้ โควาซิชลงตรงนั้นเปลี่ยนมาเป็นไรเดอร์เพราะว่าก็คล้ายๆกันโควาซิชก็ไม่ได้เป็น holding ที่เหมือนนิโก้หรือโรดี้แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเขาเคยเล่นมาเกือบทั้งฤดูกาลนะก่อนนิโก้มา ที่เล่นเป็นตัวนั้นนะแต่ฤดูกาลนี้โควาซิชไม่ค่อยได้โอกาสลงไม่รู้ว่ามีชื่อหรือเปล่าจำไม่ได้นะก็ ไม่ได้ลงให้ไรเดอร์ลงแทนก็น่าจะประมาณนี้และทำให้การขึ้นเกมยากมาก เริ่มเกมมาเนี่ยคือแบบหวือหวาหน่อย มีเล่นเร็วหน่อย บุกเร็วแต่พอสักแป๊บแป๊บเล่นไปแป๊บนึงเท่านั้นแหละเหมือนนัดเนี่ยเหมือนฤดูกาลที่ แมนซีเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็สู้ไม่ได้นะนั้นแพ้ 2-1 หรือ 2-0 จำไม่ได้ละคือแบบการ บังบอลนะของ ทีมแอสตันวิลล่านะทำให้แมนซีเข้าไปแย่งบอลยากมากนัดนู้นก็เป็นแบบนี้เลยคือ แอสตันวิลล่าได้บอลเอาตัวบังบอลแมนซี จะเข้าไป แย่งบอล แย่งไม่ได้โดนบังบอลอย่างนั้นนะเป็นประจำที่เคยเห็นนัดนั้นก็เป็นนัดนี้ก็เป็นไง แอสตันวิลล่าก็ส่งไปตัวว่างนะ แล้วข้อเสียอย่างก็คือ การบีบแมนซี ใช้3คนบีบตลอดเวลา แอสตันวิลล่าได้บอลนะ ทำให้ตำแหน่งตัวหนึ่งมันว่าง เพราะว่าปุ๊บเขาก็ส่งมาปุ๊บ มันก็จะลำเลียงไปเป็นสามเหลี่ยมปัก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  แล้วเขาก็สวนง่ายๆเลยเพราะแมนซีหลุดตำแหน่งกันเพราะไปบีบกันหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้บอลกันสักคนในไอคนที่บีบนะ3คนนะทำให้ โดนสวนมาบ่อย ก็จะเป็นงานยากของ กองหลังกับโกนะ กองกลางวันนี้ยุบยาบแบบ สู้ไม่ได้อะกองกลางวันนี้คือสู้ของแอสตันวิลล่าไม่ได้เลย แล้วพอสู้ไม่ได้อะฝั่งแอสตันวิลล่าใช้โอกาสไม่เปลือง เขามีแผนเด็ดที่จะมางัดแมนซีอยู่แล้วก็คือ ลูก set piece นั่นแหละส่วนแมนซีมีแผนเด็ดก็คือต้องได้ประตูก่อนถึงจะเล่นสบายขึ้น เล่นดีขึ้นแต่ ในเมื่อแมนซีทำจุดนั้นไม่ได้ก็คือ ได้ประตูก่อน ที่จะเป็น key หลักของแผนนี้ของเป๊ปเนี่ยแหละ ถ้าได้ประตูก่อนคือเล่นง่ายเลยสำหรับแผนนี้แต่ถ้าไม่ได้ก็จบ ก็เป็นอย่างนี้ก็คือแอสตันวิลล่าคมกว่าในลูก เตะมุมเนี่ย หลอกแมนซีหายทั้งแผงก็คือแมตตี้แคสนะ ก็ยิงเข้าเสาแรกดอนนารุม่าแบบ ทำอะไรไม่ได้อะถึง โกระดับโลกยังไงเขา ยืนผิดตำแหน่งอยู่แล้วแล้วก็เพื่อนก็บังเต็มไปแล้วเขาไม่คิดว่าด้วยว่าจะยิงไป เบียดเสาขนาดนั้นนะก็เสียประตูไปแบบต้องชมแอสตันวิลล่าในลูก set piece แบบนี้นะส่วนแมนซีการเกมลุกวันนี้ไม่มีอะไรเลย จริงๆซามินโย เริ่มมาจี๊ดจ๊าดมีการเลี้ยงมากกว่า นัดที่แล้ว เยอะนะกล้าเลี้ยงแต่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันส่วนออสการ์บ๊อบ พอเสียประตูแล้วเนี่ย ก็ไม่กล้าเลี้ยงไม่กล้าเล่นกลัวเสีย ก็เล่น play safe ที่แบบไม่กล้าบอลไปข้างหน้าเยอะไม่กล้าเสี่ยงปกติเขาจะเสี่ยงเลี้ยงบุกเลี้ยงบุกเข้าไปนะแต่ กองหลัง2คนบีบบ๊อบเนี่ยบ๊อบจะผ่านไปได้ มากครั้งแต่ครั้งนี้ไม่กล้าเลี้ยงเข้าไปก็คือ ส่งกลับมาตลอด นัดนี้ก็เลยเล่นไม่ออกโดนเปลี่ยนตัวไปส่วนการขึ้นเกมของแมนซีก็จะเป็นโฟเดนกับแบราโดที่แบบมารับบอลขึ้นไปนะ รับบอลจากกวาดิโอลูเบนดีฮะเนี่ยเอาบอลขึ้นไปสร้างสรรค์เกม ดีสำหรับฟิลโฟเดนหาเพื่อนและแต่หาไม่เจอเพื่อนยืนกันนิ่งแล้วก็ไม่กล้าเปิดส่งด้วยคือกลัวเสียบอล ก็เป็นอย่างนี้ทั้งเกมว่ากลัวเสียบอลนะก็เลยเสียแต้มไป3แต้มนะ มีจังหวะหนึ่งที่ ฮาแลนด์จะวิ่งสอดขึ้นไปแล้วแต่ก็กวาดิโอได้บอลนะ ปกติเขาน่าจะงัดเปิดแน่นอนแต่ นัดนี้ไม่เปิด <coughs> นัดนี้ดึง จังหวะ ก็ไม่ได้อะไร ไอ้ กวาดิโอเนี่ยถ้าเขาเล่นเป็นปีกแบ็คเนี่ยจุดเด่นเขาก็คือเกมรุกนะไม่ใช่เกมรับอะแต่ถ้าเขาเล่นเซนเตอร์ก็คือเขาจะเน้นเกมรับ แต่นัดนี้ไม่เน้นเกมรุกเลยรับอย่างเดียวและ เกมรับนี้ ฝั่งปีกเขาไม่ได้มีความเร็วเยอะนะก็เลยก็สู้ปีกฝั่งแอสตันวิลล่าไม่ได้เหมือนกันทำให้สู้ไม่ได้อะเกือบทั้งทีมนะ มีคนที่เล่นดีๆก็จะเป็นดอนนาเนี่ย เซฟหลายลูกมาก ซานโชยิง2ลูกจ่อๆดอนนายิงเซฟได้ ฮึด แบบกระตุ้นเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย ก็คือไม่เสียเพิ่มอะแต่ว่า เราก็หาประตูแรกไม่ได้มีประตูที่มามุด เปิดให้ฮาแลนด์ ลูกนั้นคือแบบ ตะโกนลั่นบ้านแล้วแบบได้แล้วเว้ยกว่าจะได้สุดท้ายล้ำหน้าไปสำหรับมามุดถ้าลูกนั้นได้เนี่ยคือฟินนะแต่มันไม่ได้แล้ว และฮาแลนด์ก็หยุดสถิติยิง12นัดติดไปด้วย แล้วมาพูดถึงฮาแลนด์นั่นแหละก็คือเหมือนความมั่นใจหายผมว่าหายมันหายไปตอนนัด ที่เจออะไรนะเอเวอร์ตันหรือเบอร์ลี่นะ ที่ฮาแลนด์จะแฮตทริกและแฮตทริกไม่ได้ อันนั้นแหละตัวพาฮาแลนด์เสียความมั่นใจอะผมว่าเพราะหลังจากนั้นนะมันมีลูกที่แบบควรจะเข้าฮาแลนด์ก็ยิงไม่เข้าอะแบบ เหมือนคิดเยอะเหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยที่แบบคิดเยอะ ต้นฤดูกาลนี้คือที่เขายิงได้เยอะๆเนี่ยเขาแบบยิงไปเลยแบบไม่สนอะไรอะแบบ เหมือนเขาจะไม่คิดแต่เขาน่าจะคิดแหละแต่มันเหมือนแบบ มั่นใจแล้วก็ยิงยังไงก็เข้าอ่ะแต่ หลังจากที่ไม่ได้แฮตทริกนั้นๆก็คือ เหมือนความมั่นใจ ลดลงหน่อยนึงเขายิงไม่ได้แค่นัดเดียวก็คือนัดนี้นะส่วนนัดที่แล้วที่ ยิงได้ก็ความสามารถเขาล้วนๆน่ะคือแมนซีตอนนี้พึ่งแต่ฮาแลนด์คนเดียวนะคนอื่นก็ยิงคนละ1ลูกต้องรอเป๊ปให้โอกาสพวกมามุดหรือว่า แชกีบ้างว่าเขาจะเปลี่ยนสไตล์ของแมนซี ได้หรือเปล่าที่พึ่งแต่ฮาแลนด์มาใช้ มามุดไหมยิงได้เหมือนกันแชกีก็น่าจะยิงได้เหมือนกันนะตอนนี้ ก็แล้วแต่เป๊ปแบบว่ามามุดหรือซาวินโย หรือแชกีซาวินโยตอนนี้ผมว่า มีความมั่นใจแต่คลาสไม่ถึง อายุ21ต้อง เค้นฟอร์มมากกว่านี้นะผมก็ไปดูไอ้เขาเรียกว่าอะไร ในช่องแมนซิตี้ก็จะเป็นคลิปเที่ยวบ้านของซามินโยนะเขาก็ดูภูมิใจในความเป็นแมนซีของเขาเขาดูมุ่งมั่นมากแต่คลาสบอลนะยังไม่ได้ผมไม่ได้เกลียดซามินโยแล้วผมก็ให้กำลังใจเขานะแบบว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมาแต่ตอนนี้ก็ยังก่อนส่วนโดกูเนี่ย ความฟิต ไม่ค่อยฟิตอีกแล้ว โดกูมีปัญหาเรื่องความฟิตฤดูกาลที่แล้วก็เจ็บบ่อยนะฤดูกาลนี้เล่นดีมา หลายนัดอยู่แต่ ตอนนี้ก็เหมือนแบบลงเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ค่อยฟิตความมั่นใจมีอยู่แล้วแหละความคิดสร้างสรรค์ในหัวผมก็มีอยู่แล้วแต่ร่างกายอาจจะไม่เอื้ออำนวยนะ แล้วก็ต้องชมแมตตี้แคสด้วยเก่งจริงแล้วเพิ่งได้สัญญาใหม่ด้วยปีกแมนซีก็ไปไม่เป็นเลยนะเจอ แบบนี้ส่วนแบ็คขวาของแมนซีก็ไปไม่เป็นกันเจอปีกเจอแบ็คของแอสตันวิลล่ามานะก็ทำให้แพ้ไปเกมนี้ต้อง ปรับกันว่าจะเล่นยังไง ส่วนตัวผมคิดว่า เล่นรับรอสวนอึดอัดจริงแต่ได้ผลชนะ แต่นัดนี้ ก็บุกมันจริงแต่ว่ามันไม่ได้ประตูนะก็ต้องเลือกเอาสำหรับจะเอาแบบไหนก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้คลิปสั้นๆครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากดูด้วยครับสวัสดีครับ